เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ กระบอกผลิตน้ำไฮโดรเจนของ i เซเว่น Days กันนะครับ หลังจากได้กระบอกมาแล้วนะครับ ก็มีชุดนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์นะครับ หรือที่เราเรียกว่า cap นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเติมน้ำกันเลยนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับการทำน้ำดื่มนะครับ น้ำเนี่ยเป็นน้ำพร้อมดื่มนะครับ น้ำอะไรก็ได้นะครับ น้ำในเซเว่น น้ำกรอง น้ำที่เราดื่มอยู่ปัจดื่มอยู่ทุกวันนะครับ เติมได้เลยนะครับ ก็เติมเข้าไปพอดีคอขวดนะครับ มาอีกนิดนึงนะครับ นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูการกดฟังก์ชันของเครื่องนี้นะครับ มันจะมีสองฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ กดเพื่อทำน้ำดื่ม กดหนึ่งทีทำน้ำสามนาทีแล้วตัดไปเองนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะดูนะฮะ กดหนึ่งทีนะครับ ไฟสีฟ้าจะขึ้นค้างนะครับ และเครื่องเนี่ยจะทำงานสามนาที แล้วก็จะตัดไปนะครับ หลังสามนาทีเนี่ยเราก็จะได้น้ำไฮโดรเจนพร้อมดื่ม ค่าไฮโดรเจนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะครับ พี พี บี นะครับ เป็นค่าไฮโดรเจนที่พร้อมดื่มกำลังดีกำลังดีนะครับสำหรับการดื่มนะครับครับ ฟังก์ชันที่สองเนี่ยคือการทำน้ำดื่มด้วยขวดนะครับ ขวดอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมีเกลียวที่สูงนะครับ มาดูกันนะครับ แล้วก็ขออนุญาตถอดกระบอกแก้วก่อนนะครับ หลังจากถอดกระบอกแก้วแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาน้ำที่ค้างตัวนี้ออกนะครับ เพราะถ้าเราไม่เอาออกนะครับ พอเราใส่แคปเข้าไปเนี่ย โอกาสที่น้ำตรงนี้ที่ขังไว้เนี่ย มันจะรั่วซึมออกมาเนี่ย มีโอกาสสูงดูนะฮะ อ่า มันจะมีน้ำค้างอยู่นะครับ หยดหยดพวกนี้นะครับ ตัวดีครับ ตัวที่ทำให้เครื่องอาจจะมีน้ำไหลกลับเข้าไปได้นะครับ นะอันนี้คือตัวแคปนะฮะ อะแดปเตอร์นะครับ ก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ การทำน้ำดื่มนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดหัวตัวนี้ออก เวลาผมเดินทางต่างจังหวัด ผมพกไปแค่นี้นะครับ กับสายสูดหายใจนะครับ อ่ะ นี่เรามาเปิดด้านบนหน่อยนะครับ น้ำขวดเรานะครับ มาดูเกลียวนะครับ เป็นยังไง เห็นไหมฮะ เกลียวจะค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้นะครับ แต่เราตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัวซีลยางแถมไปให้นะครับ เดี๋ยวสักสัก อ่า เดี๋ยวเราจะแถมให้ทุกกล่องนะฮะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ปั่นนี้เข้าไปเลยนะครับ เล็งเข้าไว้นะ หมุนเข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับ แน่นแล้วนะครับ ก็กำด้านเข้ามานะครับ แค่นี้เองครับ แล้วเรากดทำงานเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ จะจะเห็นฟองนะครับ วันนี้เครื่องนี้แรงมากนะครับ ได้ยินเสียงเลยนะฮะครับ เครื่องก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จะทำงานสามทีแล้วก็ตัดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้น้ำพร้อมดื่มเหมือนเดิม ขวดนี้ถามว่ามีปริมาณเท่าไหร่ ปริมาณที่มากที่สุดนะครับ ที่ทำได้ต่อการกดน้ำหนึ่งครั้ง คือ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ถ้ามากกว่านั้นอาจจะต้องกดสองครั้งนะครับ เราแนะนำให้ใช้ขวดไม่สมควรจะเกิน ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ เล็กกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ใหญ่สุดเนี่ย ห้าร้อยดีกว่า จะได้กดแค่ครั้งเดียวครับ ยกเลิกนะครับ กดหนึ่งครั้ง กดทำงาน ยกเลิกนะครับ ทีนี้ถ้าทำน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุนขวดออกมาได้เลยนะครับ นะครับ นะก็ไม่มีน้ำกระชอกอะไรนะครับ หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำไฮโดรเจนพร้อมดื่มแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ เป็นฟังก์ชันการสูดไฮโดรเจนนะครับ หรือ hydrogen inhaler นะครับ ก็ฉางตัวนี้แหละครับ เห็นรังผึ้งไหมครับ การเติมน้ำเนี่ยให้เอาแค่ท่วมรังผึ้งพอนะครับ ไม่ต้องเติมล้นเหมือนคลิปแรกๆที่เราบอกไว้นะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ย เรากลัวว่า น้ำจะไม่พอในการสูดหายใจนะครับ เพราะสูดหายใจเนี่ยเราสูดหายใจเพียง เราสูดหายใจครึ่งชั่วโมงนะครับ หกสิบ นาที เครื่องของ i เซเว่น Day นะครับ เป็นเครื่องเดียวในตลาดที่ทำงานต่อเนื่องถึง หกสิบ นาที และมีเพลทที่ใหญ่เหมาะสำหรับการสูดหายใจนะครับ สูดไฮโดรเจนนะครับ เปิดตัวนี้ออกมานะครับ เปิดจุกยางออกมาแล้วเราก็ใส่ จุกนี้นะครับ สายหายใจเรานะ เสียบเข้าไปที่รูตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้นะฮะ นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องคล้อง ไม่ต้องลอดศีรษะไปนะครับ เอาตัวที่เสียบจมูกเนี่ย เสียบเข้าไปที่จมูกเราก่อนนะครับ ครับ เกี่ยวหูนะครับ เรียบร้อย ดึงตัวนี้เข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดปุ่มนะครับ การกดกดยังไงนะครับ กดปุ่มค้าง สาม นาทีนะครับ เครื่องก็จะทำงานต่อเนื่อง หกสิบ นาทีมาดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เครื่องก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะทำงานต่อเนื่อง หกสิบ นาที นะน่าจะมองเห็นนะครับว่าเหมือนจะมีน้ำเดือดอยู่ข้างในเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่นะครับ แล้วก็มีฟองไฮโดรเจนออกมาแล้วนะครับ นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวสูดได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปพูดคลิปอื่นดีกว่านะครับ นี่เป็นฟังก์ชัน การสูดหายใจนะครับ การสูดไฮโดรเจนเป็น hydrogen inhaler นะครับ นะหมดแล้วนะครับ ถ้าเราจะหยุดการทำงานนะครับ เราก็กด สาม วินาทีเหมือนเดิม หนึ่ง สอง นะครับ เสร็จแล้วครับ เป็นการแนะนำนะครับ ฟังก์ชัน สาม ฟังก์ชันของกระบอกผลิตน้ำไฮโดรเจนของ i เซเว่น Days ครับ สุขภาพดีไปด้วยกันครับ